เสื้อเพิ่นหล่อเลยเนาะ หันซ้ายดู โอ้ หันซ้าย หันซ้าย บ่แม่นหันขวา คือว่าเจ้าของหล่อเลยเนาะเพิ่นน่ะ เฮ้ย ขี้มาดอีหลีวะ เฮ้ย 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 สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนครับ ก็มื้อนี้ผมลงมาเก็บเห็ดตับเต่าอีกแล้วครับ คลิปหน้านี้ครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมว่าผมสิเซาลงมาแล้วเนาะ ว่าเห็ดวายแล้ว แต่ว่ามื้อวานนี่มีคนมาเก็บครับ กับมื้อนี้เนาะ เพิ่นว่ามีเห็ดอยู่เด้ว่าซั่น เพิ่นก็ลุยน้ำมาคือกันนี่ล่ะ แต่ว่า <laughs> มีน้าครับ น้าผมเพิ่นส่งรูปมาให้เบิ่งเนาะ มื้อวานนี่เพิ่นไปเก็บ เพิ่นมาเก็บอยู่นี่แหละครับ ผมก็เลยเสี่ยงมาอีกเนาะ ตอนแรกว่ามื้อนี้ว่าสิไปหาหน่อไม้นั่นล่ะ ก็เลยมาจากสวนแล้วก็เลยมาคิดอยู่แป๊บหนึ่งก็เลยตัดสินใจลงมาอีกนี่ครับ ก็ย่างมาเนาะ ย่างมาจอดรถไว้ไกลๆครับ ย่างฝ่าน้ำลงมาครับ ก็นี่สิย่างไปอีกครับ แต่ขนาดย่างลงมาตอนนี้ก็เบิ่งเหงื่อผมโลด <laughs> เมื่อยแล้วครับ ขนาดย่างลงมาส่ำนี้ ฮ้อนเนาะครับ แดด 5 โมงครับ 5 โมงเช้า 11 นาฬิกาเนาะ กะจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ ก็ <laughs> ไปลุ้นนำกันเลยครับ ว่าสิได้คือสิแป๊กนำมื้อนี้เนาะครับ ก็ไปเบิ่งนำกันเลยครับ บูไปเลยครับหมู่นี้ ผ่าน้ำไปเลย ว่าสิไปหาหน่อไม้ว่าซั่น แต่คนว่าเห็ด มีเห็ดอยู่ว่าซั่น ตั๋วผมลงมาอีกแล้ว <laughs> สิได้บ่ล่ะครับ มื้อนี้เห็ดมื้อนี้ เคยเป็นถนนนี่ครับนี่ <laughs> เห็นแล้วครับ สองดอกแรก แหกหมาน ใกล้สิเฒ่าแล้วล่ะครับ นี่ อยากนิ่มๆแล้วครับ ดอกน้อยๆอยู่ คือมีดอกเดียวเนาะบัดนี้ มันมีสองดอก ไปกันต่อครับ ดอกน้อยครับ บ่ได้มาสองมื้อ แต่ว่าดอกเน่าไปละ ผมเห็นดอกเฒ่าสองดอกแล้วครับ บ่ได้ถ่ายเนาะ เบิ่งดอกนี้ครับ ตั้งอยู่เป็นแปลนเลยเนาะ มื้อนี้ <laughs> บ่มีหมู่เด้อครับ นี่ อยู่คนเดียว ดอกเดียว ไปเบิ่งกันอีกครับ หม่องนี้มีสองดอกครับ หนึ่ง สอง มาเก็บนำกันครับ บ่ค่อยมีเป็นหมู่เนาะครับบัดนี้ มีแต่เป็นดอกจั่งซี้ หนึ่ง อันนี้บ่ย้ายกล้องดอกครับ สองครับ ไปกันดีครับ มีคนเห็นบ่ครับนี่ นี่ ดอกกำลังดีนะครับ งามเลยล่ะ ไปครับ ครับ ว่าสิอวสานว่าซั่น มีคนบอกว่ามีว่าซั่น ผมก็ลงมาปั๊บโลด <laughs> สองดอกครับนี่ ไปเบิ่งหม่องอื่นครับ ดอกน้อยครับ แล้วก็เอารถลงมายากโพด บ่ต้องปล่อยไว้ครับ เทื่อสิเข้ามาได้เนาะ มีดอกเดียวครับ เห็นบ่ครับ เป็นแสงเนาะครับ บ่ค่อยเห็น นี่ ปาดขาทีหลังครับ อันนี้ผมบ่ได้ตั้งกล้องเนาะ ไปกันดีครับ นี่ สองดอกครับหม่องนี้ เดี๋ยว ถืกผมตั๋วนะครับ <laughs> คลิปก่อนหน้านี้บอกว่าสิพอแล้วว่าซั่น กับเห็ดอันนี้เนาะ แต่ว่าก็มีคนบอกว่าเห็ดเกิดก็มาคือเก่าครับ บูน้ำมาคือเก่าเนาะ <laughs> ดอกน้อยครับ ตัดขาแล้ว นี่หม่องละดอกอีหลีครับ แต่หากดอกน้อยเนาะ เนี่ย เกิดหม่องละดอกครับ นี่ครับ เห็นสองดอกเนาะ อันนี้ดอกหนึ่ง อยู่พี้ครับ อีกดอกหนึ่ง พุ้น เห็นบ่ นี่ ก็ถือว่าเริ่มแก่ครับนี่ ใส่ตะกร้าไปกลับบ้านก็แก่พอดีครับ เฒ่าพอดี แต่ดอกนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับ เดี๋ยว ผมเห็นดอกน้อยอีกดอกหนึ่ง เอาโลดเนาะครับ มายาก เทื่อสิย่างฮอด เห็นก็เอาอย่างเดียวครับ นี่ เดินถึงสักที ย่างมาตั้งโดนก็สิฮอดรถครับ ส่วนน้ำตรงนี้ไหลมาจากไอ้แอ่งเทิงๆครับ ไหลมาจากหนองเทิง เพราะว่าน้ำข้างล่าง พวกน้ำห้วยจั่งซี้ครับ ก็ยังบ่เต็มเนาะ มันก็เลยไหลลงจั่งซี้ครับ ถึงพื้นดินแล้ว <laughs> ก็สิย่างฮอดแล้วครับ น้ำก็เบิดนะครับ ก็เลยต้องกลับ แต่ว่าผมมีเรื่องหยังสิเว้าสู่ฟังอยู่ ตอนนี้ยังบ่อยากเว้าครับ ย้าน นี่ก็เป็นผลงานของมื้อนี้เนาะครับ ได้หลายกว่าคลิปหน้านี้อยู่ครับ ได้หลายกว่าคลิปก่อนหน้านี้อยู่ ก็ได้หลายดอกอยู่ครับ พอแกงอยู่ครับนี่ มีแต่ดอกน้อยๆเนาะ ก็บ่ถือว่าได้ครับส่ำนี้เนาะ อุตส่าห์ย่างลงไป อุตส่าห์ เขาเรียกหยังก็ อุตส่าห์ตั๋วพี่น้องว่าสิบ่ลงมาแล้วเนาะ แต่มื้อนี้ก็ยังมาคือเก่าอยู่ <laughs> แต่ว่าผมสิเว้าเรื่องหนึ่งสู่ฟังครับ ได้เวลากลับแล้วเนาะครับ แต่ว่าก่อนผมสิเข้าไปป่าเห็ดบางอย่างนี่ ผมย่างขึ้นจากน้ำเนาะ แล้วก็เลี้ยว ผมหันไปเห็น ขึ้นจากน้ำปุ๊บเลยครับ แล้วก็หันไปทางขวามือเนาะ ผมเห็นงูครับ คิดว่างูจงอางล่ะ เพิ่นนี่ ผมว่าพี้ละ ส่ำแขนพี้ละ ห่างกับผมก็บ่ไกลครับ แล้วก็บ่ค่อยใกล้ คือว่าเห็นแบบ ผมนิ่งเลยครับ แบบเห็นแบบ ตัวบ่ได้สีดำเลยครับ เป็นสีทุยๆ เนาะ แบบเฮ็ด จักเพิ่นเฮ็ดอิหยังอยู่ครับ แต่หัวน่ะดุดกับไอ้อิหยังก็ใบไม้แหมครับ แต่ว่าโตอยู่เทิงเนาะ โตอยู่เทิงแต่ว่าหัวดุดซนๆๆๆ อยู่นะครับ ผมยืนเบิ่ง มันแบบว่าขนลุกไหมครับ ขนแบบลุกแบบ มันเป็นแบบเกรงกลัวแบบย้านไหมครับ โทรศัพท์ผมก็บ่กล้าจับขึ้นมาถ่ายเลย แบบได้ยืนเบิ่งนะครับ แบบยืนแนมเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังอยู่เนาะ เพิ่นก็มุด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  ผมเป็นนาทีพุ้นครับ กว่าเพิ่นจะไปเนาะ มุดไปแล้วก็ยกคอขึ้นมา สิเห็นผมนั่นแหละครับ ยกคอขึ้นมาแล้วเห็นผมแล้วก็เลื้อยไปเลย ตอนแรกผมว่าผมสิบ่เข้าแล้วครับ ผมว่าสิบ่หาต่อแล้ว เพราะว่าผมเพิ่งขึ้นไปครับ เพราะว่าเพิ่งขึ้นจากน้ำเนาะ ยังบ่ได้เห็ดอยู่ครับ คือเป็นทางที่เฮาย่างไปเนาะ ผมก็เลย <laughs> แล้วเพิ่นเลื้อยไป ผมก็คิดว่าสิไปต่อหรือสิกลับ มันเป็นสองจิตสองใจครับ มันสิบ่กล้าหมุน มันสิบ่กล้าเข้าไปหาเห็ดครับ คือจั่งไอ้หาเห็ดนี่ครับ ผมก็บ่ค่อยหมุนไปครับ เป็นแปน ผมแนมดีคือหยังนี่ บางอย่างนี่ ผมบ่กล้า มันเป็นแบบว่าเป็นเสียวๆ เป็นระแวงครับ เป็นตาย้านอีหลี คิดว่างูจงอางนั่นล่ะ ผมก็บ่กล้าติง บ่กล้าถ่ายรูปพร้อม ย้านเพิ่นมีไข่แหมครับ ในหัวก็คิดว่าสิแล่นทันบ่จั่งซี้แหมครับ สมมุติเพิ่นไล่นี่สิแล่นทันบ่ <laughs> มันเข้าใจอารมณ์แบบว่าอึ้งบ่ครับ แบบเห็นแล้วแบบบ่กล้าขยับตัวเลย ยืนเบิ่งครับ ยืนเบิ่งซื่อๆ นี่ สิจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายก็บ่กล้าจับ ผมก็สิบ่ลงไปอีกแล้วครับ ช่วงนี้น้ำเนาะ น้ำขึ้นมาแล้ว ก็ไล่แบบว่าก็ต้อมไอ้พวกสัตว์มีพิษอิหยังขึ้นมาแบบ มันก็เป็นจอมเนาะครับ ก็ซุมงูก็แบบก็ขึ้นมาเนาะ ก็ขึ้นมาอยู่หม่องบ่มีน้ำเนาะครับ ก็มื้อนี้ก็บ่ค่อยกล้าหาเห็ดปานใดครับ ก็แต่ป่านี่ที่ผมเห็นนี่ ผมบ่ค่อยเข้าแล้วครับ คือผมบ่เข้าเลยล่ะ จักเป็นหยัง ผมว่ามันบ่มีเห็ด ผมไปป่าท้ายๆ พุ้น แต่ก็คิดคือเก่าครับ งูจงอาง งูจงอางนั่นล่ะครับ ใจยังแบบย่างมาแบบยังเสียวเต้น หัวใจเต้นตึบๆๆๆ อยู่ แต่ว่า สังเกตภายในคลิปตอนที่ผมหาเห็ดเด้อครับ ผมสิบ่เว้าเรื่องงูขึ้นมาเลย เพราะว่าผมบ่กล้าเว้าขึ้นมาเลยครับ มันเป็นย้านๆครับ แบบบ่คือจั่งงูเห่าโตคลิปก่อนพู้นเนาะครับ คลิปหาหน่อไม้นะ ผมสิว่าผมเห็นงูเห่าเนาะจั่งซี้เนาะ ผมยกกล้องขึ้นมาถ่าย มันแบบว่าอารมณ์คนละแบบเลยครับ เห็นงูเห่าตัวนั้นแบบ อยู่จั่งซี้เลยครับ แต่ว่าเห็นงูตัวนี้แบบ ผมบ่กล้าแม้แต่สิเว้า บ่กล้าเว้าออกมาเลยว่าผมเห็นงู <laughs> ผมก็เลยเอาเก็บไว้เว้าท้ายคลิปดีกว่า แต่ก็เสียดายบ่ได้ถ่ายรูปไว้ บ่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ แต่นี่เป็นเรื่องจริงครับ ก็สิบ่ลงมาแล้วล่ะ เป็นย้านครับ เป็นย้านๆ เป็น โอ้ ขนลุก สมมุติถ้าเพิ่นไล่นี่ จักสิเป็นจั่งใดครับ อาจจะบ่แม่นรุ่นแม่บ่ บ่แม่นรุ่นพ่อแม่บ่ ก็สิส่ำพี้อยู่เด้ครับ ส่ำแขนอยู่เด้ ผมว่าก็สิส่ำพี้อยู่เด้ พี้ล่ะ ผมว่านะ เป็นสีทุยๆ แบบมีก้านดำๆหน่อยๆ นะ ก้านบางๆนะครับ เห็นเบิดเลยครับ ผมว่าใกล้อยู่ เห็นใกล้อยู่ โอ้ จั่งใดก็ อันนี้คลิปสุดท้ายแล้วครับ ผมบ่ลงมาละ ก็สิกลับบ้านแล้วเนาะครับ จั่งใดก็ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์มาเล่นนำผมนะครับ ก็บ่มีหยังให้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อย่าเจ็บอย่าป่วยเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆครับ ผมก็สิกลับแล้วเนาะ สวัสดีครับ